ใบหน้าที่เป็นสิวนะคะ เชื้อแบคทีเรียที่อยู่บนใบหน้าแบบเยอะมาก Silver Nano มีโมเลกุลที่เล็กมาก เงินสังเคราะห์ที่เป็นโมเลกุลที่เล็กเท่ากับ DNA มนุษย์สามารถที่แทรกซึมเข้าสู่ผิว ช่วยลดเชื้อแบคทีเรีย ที่บนใบหน้าของเรา การจับเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 650 ชนิดที่อยู่บนใบหน้าของเรา แล้วช่วย ทำให้ใบหน้าเรากระชับรูขุมขนที่กว้างสำหรับคนที่เป็นสิวชอบเป็นสิวผิวมันนะคะ รูขุมขนเวลาที่สิวหายไป รูขุมขนจะกว้าง ตัวนี้จะช่วย เรื่องกระชับรูขุมขนได้ดี แล้วก็ Silver เนี่ยตัว Silver Nano เนี่ยเป็นเงินสังเคราะห์ที่ดีเล็กมากที่แทรกซึมเข้าสู่ผิวได้ตรงจุด แล้วก็อาร์บูตินที่ช่วยให้ผิวออร่ากระจ่างใส กระตุ้นการสร้าง คอลลาเจนบนใบหน้าเราทำให้ผิวหน้าเด้งฟู Ciga ที่เราใส่แบบ อันนี้ตัวเด่นๆนะ Ciga ที่เราใส่ในนี้คือใบบัวบกช่วยลดรอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิวลดรอยอักเสบ ของผิวแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ได้ดีมากตื่นขึ้นมาหน้าตาจะอิ่มฟูเด้งขึ้นมาแบบนี้เลย ใบบัวบกช่วยลดรอยแดงช้ำลดการอักเสบของสิวได้ดีมากๆ ใครที่เป็นสิวนะคะ ใช้วันหนึ่ง2 วันนี้สิวลด สิวเพราะว่าใต้ผิวของเรามีเชื้อแบคทีเรียแบบเยอะมาก โดรนคือนวัตกรรมที่อยู่ใน2ตัวนี้ ที่นำพาแล้วก็ห่อหุ้ม วิตามินต่างๆวิตามินต่างๆเข้าไปที่ช่วยจุดที่มีปัญหาห่อหุ้มเข้าไป อุ้มเข้าไปค่ะอุ้มวิตามินดีๆอุ้มเข้าไป ไม่ถูกทำลายระหว่างการเดินทางเข้าไปสู่ผิวเราที่มีปัญหา สำหรับคนที่เป็นฝ้าเนี่ยถ้าสำหรับคนที่เป็นฝ้าเนี่ยเขาจะห่อหุ้มวิตามินในตัวเนี้ยค่ะเข้าไปแล้วก็ไปปล่อยในจุดที่เป็นฝ้าที่อยู่ใต้ชั้นลึกผิวหนังแท้ห้าระดับชั้นของเรา ระหว่างการเดินทางจะให้ไม่ถูกทำลายโดยต่อมน้ำเหลืองที่อยู่บนใบหน้าของเราเนี่ย ตามจุดต่างๆที่มีปัญหาเนี่ยเขาจะหุ้มเข้าไปเขาจะห่อเข้าไปค่ะในช่วงระยะการเดินทางไปช่วยเติมเต็มในจุดที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็น รอยอักเสบของสิวที่อยู่ใต้ผิวชั้นลึกของเรารอยแดงรอยช้ำที่อยู่บนใบหน้าของเรานานมากเนี่ย แล้วก็นี่คือ X50 ช่วยสำหรับคนที่เป็นฝ้าสำหรับทาร่วมกันได้แต่เราทาตัวนี้ก่อน เราทาตัวนี้ก่อนก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าทาได้เลยนี่คือ X50 ช่วยลดฝ้าครูมีฝ้าตรงนี้ค่ะ7 วันแล้วค่ะฝ้าจางแล้วค่ะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะช่วยกระชับรูขุมขนใบหน้าจะเต่งตึงมาก2ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่านี่คือนวัตกรรมใหม่ของแบรนด์ของเราที่